ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
Leg-leg Story
โอเค วันนี้เรามีเด็กรับเชิญนะจ๊ะ ไม่ใช่แขกรับเชิญ เป็นหมูรับเชิญ
อะไร
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ตกปลา
ตก
ครับ
ปลาไม่ต้องมีรอเรือครับ ปลารอลิงครับ เอาไหม วันนี้เราจะมาทำอะไร
ปลามันนั่งอยู่บนเรือ
ก็อยู่บนเรือแล้วทำไมต้องรอเรือล่ะ
เฮ้อ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ตกปลา
เยี่ยมมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลากันนะครับ แต่ตอนนี้เรารออะไร ระหว่างนี้เรารออะไร
เหยื่อ
เรารอเหยื่อนะครับ เหยื่อของเรากำลังมา ที่สวนใคร
ตา
อ่า วันนี้เรามาตกปลาที่สวนตานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า วันนี้เราจะได้ ปลาไหมเอ่ย แต่ตอนนี้เด็กอ้วนมีอะไรมาโชว์นะทุกคน เนี่ย เนี่ย อ้วน อะไรนะ อันนี้อะไรนะ
ปลาไหลเผือก
ไหนเปิดให้ดูหน่อย ปลาไหลเผือกเป็นยังไง มีจริงหรือเปล่า
นี่ไง
ไหน
นั่นไง น่ะ โผล่หัวมาแล้ว หลบหลบหลบตัว
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ตัวขาวๆ มันหลบอยู่ในสาหร่ายอะสาหร่ายบางบัวนั่นไง ตัวขาวๆอะทุกคนมันคือปลาไหลเผือกนะ เด็กอ้วนบอกว่ามันคือ ปลาไหลเผือก เด็กอ้วนได้มา เป็นปีแล้วเหรอ นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปลาไหลเผือก ตัวสีขาวจั๊วเลย
น่ากินอะไรไม่รู้ ไปแล้ว
ติดดีแท้ๆเดี๋ยวนี้
โอ้ยเด็ดน้อยเด็ดอันนี้ติดอัน
อ๋อ
ตัวเลื้อยเข้าไปในสาหร่ายซะแล้ว ตัวยาวเลย ทิ้งไว้สองปีไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้
เหรอ หนูได้มาตั้งแต่มันเล็กๆเลยเหรอ
ตอนนั้นตัวสั้นๆใช่
ตัวนี้
โอ
ดูเลื้อยเต็มเลย
้
ยังไม่เห็นปลายหางเลยตอนนี้ ตัวยาว
ตัวยาว ตัวยาวมาก เต็มตุ่ม
ใช่
นั่นไง หางมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่เห็นแล้ว เดี๋ยวได้
โอ้ตัวงามๆเลยดินี่
โอ้ย
เอา
แป๊บเดียวเอง
ติดตั้งสามตัวเลยเมื่อกี้นี่นะ
ให้มันกินนานๆ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใสใส
นี่เรา เราใช้เหยื่ออะไรครับ
ไส้เดือนครับ
เมื่อกี้เราได้กี่ตัว
สามหลุด
ดึงขึ้นมาสาม
ให้มันกินหลายๆติดให้มันติดหลายๆขั้นคุณแม่
หล่นไปสอง
โอเคโอเค ป้าวันนี้ชุกๆ
โหก็พอแต่เอาลงไปมันดูดดึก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 
แล้วมามันดัง
อ่ะเอาลงไปไหม
เอออ้วนต้องเอาเก้าอี้มานั่ง
เอาถังมา ไม่ใช่มันกินแล้วเหรอ กินนะกินเร็ว
โยกดูอ่ะมึงก็โยกดูอ่ะ อ้าวรู้ตัว
ลุกด้วย
วางไว้ตั้งนี้แหละวางตั้งนี้แหละวางลง
ไอ้นั่นกินยังอ่ะ
ยัง
เฮ้ยไม่ใช่มันกินแล้วนั่นน่ะ พ่อลองยกดูได้ไหม
ยังค่ะ
ฮะ
นั่นนั่นนั่น
กินยัง
ยัง
กินยัง
ยังเว้ย
กินแล้วกินแล้ว
เออ
โอ้โอ้ เอาไปแล้วไปแล้วพ่อพ่อจุ่มแล้ว
เอาหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงตั้งกันแหละ
จมแล้ว
หย่อนลง
นี่หย่อนตรงนี้หย่อนตรงนี้อย่าเอาออกเยอะอย่าเอาออกเยอะ นี่หย่อนลงต้นข้างๆ
พ่อม้วนม้วนเข้าไปอีก โอเคพอละ
ก็ล็อกไว้ดิ หมุนเข้ามาล็อกเอาไว้นี่หย่อนลงตรงนี้
ไม่ต้องล็อก พ่อ พ่อไม่ต้องล็อกถ้าถ้าปลามันถ้าปลามันดึงเดี๋ยวไปทั้งคัน
มันอยู่ป่าบัวเนี่ยมันอยู่ป่าบัว
ไม่ไปหรอก
มันไม่ไปไหนหรอก
ไป
นั่นนะคอยดูตรงป่าบัวนะมันติดดีทีเนี้ย
เล็กได้อย่างดีเลย
ค่ะ ได้กี่ตัวแล้ว
เบ็ดใหม่เบ็ดมันคม
เบ็ด
สามแล้ว
เบ็ดมันหลายอันดิ
สามแล้ว
ได้สามตัวแล้วเหรอ
สองสอง
เบ็ดมันหลายอันเดี๋ยวมันติดง่ายดิ
สองตกครั้งแรก ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้พ่อมันพลาดยาหรือเปล่า
ไม่พลาดหรอก
ตอนนี้รอไปก่อนท่านผู้ชม
นู่นน่ะนู่นมันดึงแล้วนู่นนู่นดึงแล้วนู่นนู่น
มันรอเลย
นู่นนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
มันรอ
กินแล้วท่านผู้ชม วู้วู้ ดึงเลย หรือว่าดึงเลยนะแบบนั้นกินแล้วนะ
พันกันแล้วนะพันกันแล้ว กัน
นั่น
พันกันหรอวะ
เอ้ยพ่อกินยังอ่ะ
มันกระตุกตัวเนาะมันไม่
สูก็นั่งดีอย่าเพิ่งยก
บอกกินมันก็เป็นเม็ดปูดปูดปูดดอก
มันติดติดยาน่ะนะ
โอเค คือลำบากมาก
นายยกขึ้นมายกขึ้นมา
มา
โอ้โห ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับผม
มา
เด็กอ้วนได้ไปอีกแล
ม้วนละม้วนละเว้ย
้ว
พอพอพอหัวหัวหัว
ถูกพ่อมึงเนี่ย
อ้วนก็หมุนดิ อ้วนหมุนอันเนี้ย
แล้ว
โอ้ปลานิลน้อย
ใช่บ่อนี้มีแต่ตัวน้อยถ้าจะแยกตัวใหญ่ก็ต้องไปตกบ่อนู้นแต่มันกินช้า
เอาหย่อนลงไป
ปล่อยใส่กระชังครับ
เออตั้งแต่มันตัวใหญ่
นั่งรอ นั่งรอ
อ่าตรงนั้นตัวใหญ่ตรงนั้นตัวใหญ่
โอ้ โอ้ลื่น
ไกลหลายมันไม่มาดอกมันเด็ดไปอีก
ไม่เล็กต้องเอาขึ้นอีกเล็ก
อ่าถือถือถ่ายให้ก่อน ถ่ายให้เล็กด้วย
ถ่ายยังไง
ถ่ายให้เห็นตัวเล็กนี่แหละ เอาก็เอากล้องมาให้เห็น
ไม่ต้องกดชัตเตอร์มันหรอก
เออตรงนั้นน่ะตรงในป่าน่ะนะเออ
ต้องถ่ายให้เห็นเบ็ดไหมเนี่ย
ตรงก็พาดใส่นู่นนะก็เอาคันอันนี้แล้ว
เดี๋ยวรอปลากิน
ใช่ เราปลากิน
นี่นี่เหมือนมันจะกินแล้วนะเนี่ย
ลองดึงสิ
ก่อนดิแป๊บนึงแป๊บนึง ให้มันกินให้ติดก่อนมันดอนแล้วมันดอนแล้ว
ดึงเลย ดึงเลย แบบนั้นนะดึงเลยเล็ก สายตึงแล้ว
เอ่อไม่มีอะไรเลย
แสดงว่ามันดูดเฉยๆ
เดี๋ยวเรามาตกในป่าบัวดีกว่า
ใช่ วันนี้มาดูเล็กๆตกปลา อะไรอย่าเข้าไปในกอบัวเยอะเดี๋ยวมันพัน ยิ่งตะขอเยอะอยู่
ที่ตกปลาเรามันเล็กเกินไป
<laughs> ใช่ หรือเราจะไปตกบ่อใหญ่ดีเล็ก
บอยอยู่ตรงไหน
ๆนั่นไง
ข้างหลังเราเหรอ
ใช่
มันจะกินไหม
กิน แต่กินช้านิดนึง เพราะมันตัวใหญ่ พ่อทุนหาย เอ้าทุนอยู่นู่น พ่อพ่อพ่อลากแล้วพ่อพ่อพ่อดึงเลยพ่อ
จริงหรือเปล่ามัวแหละ
กินแล้วมั้งน่ะ มันดึงอ่ะกิน
น้ำมันไหลเฉยๆเหอะ
เออนั่นน่ะ
เอ๊
ไหนดู
เอ้
ะ
ยเอ้ยหลุด
โอ้ย
ปลาหลุดแล้ว
<laughs>
เบ็ดมันไม่คมแล้ว
ใช่
มันก็เชื่อไอ้นายดิไอ้นายแต่มันกินแล้วมันติดทุกตัวเลยดิ
หลุดแล้ว เล็กลองดึงขึ้นหน่อย
เอาวาง
มีไหม มีไหม หมุนไปข้างหน้า ใช่
เบ็ดมันตัวใหญ่ได้
ไปตกบ่อใหญ่ไหมล่ะ ตกบ่อใหญ่ไหม
เอาลงที่เก่านั่นแหละเดี๋ยวมันก็ติดพ่อไปช่วยแม่ห่อขนมก่อนตกมันก็ตาแหละ
เป็นไงบ้างเล็กๆลองตกบ้าง เป็นไง
รอ รอมันก่อน
ใช่
ปลาไม่กินสักทีเลยทำไมอ้วนตกได้บ่อยจังทำไมเล็กตกไม่เห็นได้เลย
ตกบน
ต้องใจเย็นใจเย็น
เออไปตกปลาดุก
ขี้ไก่
ปลาดุกอยู่ตรงไหน
นู่นบ่อข้างใน
โอ้นู่นน่ะ
อ้าวแล้วไปฝั่งทางนู้นไม่ได้เหรอฝั่งที่ไม่ใช่เข้าทางฝั่งขี้ไก่อ่ะ
ข้างในแล้วไก่ มันมีแต่ฝั่งนั้นทางเดียว
อ้าวเหรอเอาเราเดินผ่านไปมันก็ไม่เป็นขี้ไก่แล้ว
แล้ว
ปลากินจนจมแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยหย่อนลงตรงปากบัว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเล็กนะ
เล็กบอกแล้วไม่เชื่อเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยหย่อนลงค่อยหย่อนลง
อืมอืม
โอ้ยโอ้ยพ่อเอา
นั่น
มือนิ่งๆดิโอ้ย
ไปเถอะค่อยๆค่อยๆดีไปดีไปดี
เออสายมันยาว
มามาเล็กเอาลงให้มาเล็กเอาลงให้
ไป
ได้แล้วได้แล้ว
เออดีไป
ได้แล้ว
เออวางลงเออนั่นแหละวางเถอะ เออน่ะ
อืมนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆแล้วค่อยยกขึ้นเลย
มีขาตั้งไหม
ขาตั้งก็
ขาตั้งเบ็ด
โอ้ย
ไปเอามาเล็ก
เร็วเร็ว เร็ว โอ้ย
สนุกจริงๆเกมนี้
ตัวเล็กโยนใส่กระชังจ้า
พ่อพ่อลงหน่อยพ่อพ่อพ่อเลยเลยเดี๋ยวต้นกล้วยหักนะ
ไปไหนอีกแหละ มึงจะไปโขนอะไรมันเหรอ
กินชีสมาวะเนี่ย
น่ะ
โอ้ยตายเลย
แอบกินชีสเหรอป้าแอบกินชีสเหรอ
ได้ป้าอาบกินชีส คนปลาขี้เกียจแอบกินชีส โฉมหน้าของปลาตัวใหญ่ตัวเล็ก
เออเหอะ
ว้าย
โอ้ หย่อนลงไปหย่อนลงไป
ปลาหนี
เห็นไหมเล็กบอกแล้วว่าให้ไปตกตรงป่าบัว
เออหย่อนไปดูได้เด้อ
ฮะ ต้นมะละกอใหญ่ไหมนะเล็ก มะละกอใหญ่ไหมท่านผู้ชม เป็นไงบ้าง
กล้วย
มันแล้วก็ใคร
มะละกอนี่ อันนี้ของพ่อ่ต้นกล้วยพ่อ
นี
ปากกล้วย
ปลากล้วยของใคร
ของพ่อ
เอาแล้วไหนปลากล้วยหนู
ไม่มี
โอ้ทำไมเครือนี้มันเยอะจังอะ
งอกใหม่ๆเลยมันเยอะ
เหรอ
ใช่
ในสวนนี้มีอะไรบ้างอะ
มีกล้วยกับมีผัก นี่มีมันด้วยไม่รู้ใครขุดมาอันนี้ต้น
ไหนมัน
นั่นไง
ไหนมัน
นั่นไง
อ๋อ มันตีนหมี
นี่ต้นมะละกอพ่อพ่อปลูก อันนี้ต้นกะเพราเหมือนเดิม อาจจะรกๆนิดนึงเพราะไม่ได้ดูแล
อ้วน อ้วนแบตจะหมดแล้วเรามาปิดคลิปกันดีกว่า
โอเค
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อน
แบตจะหมดแล้วเราไปดูปลากันดีกว่าว่าเราได้ปลากันกี่ตัวไป
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรล่ะยังไม่ได้ดูปลาเลย วันนี้เราได้ปลาทั้งหมด
ก็ สามตัว
สามตัวนะครับผมวันนี้เด็กหัดตกปลาเราได้ปลาทั้งหมดสามตัว
ตัว
เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะได้กี่ตัวเราไว้มาดูกันใน อี พี หน้านะครับวันนี้เราตกกันเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วเบ็ดมันก็พันกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ตกไม่ได้เพราะเราเคยตกแต่
เบ็ดไม่ไผ่
เบ็ดไม่ไผ่นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผ
บายบายท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ม สวัสดีครับไว้
ไว้ค่อยให้อาจารย์เจี๊ยบมาสอน
เอ่อ อย่าลืมกด
ซับสไครต์
กด
กระดิ่ง
กด
อะไร
ไลค์
ไลค์
กด แชร์ให้กับช่อง
แชร์ Leg-leg Story
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม บ๊ายบาย
บายบายท่านผู้ชมสวัสดีครับ